มากินกันมากินกันมากินกันจ้า หลินลับแลหลินลับแลหลินลับแลในนี้ให้ทายเลยว่ากี่บาทกี่บาททายมาเลยว่ากี่บาทในนี้ ทายมาจ้าทายมาจ้าหลินลับแลหลินลับแลหลินลับแล ทายมาเลย กี่บาทกี่บาทกี่บาทใครทายถูกหลินลับแลหลินลับแลหลินลับแล ทายมาเลยจ้าว่ากี่บาทกี่บาทหลินลับแลหลินลับแลหลินลับแล มิกกี้ก๊อฟลูกรักมากินแล้วมิกกี้ก๊อฟมิกกี้ก๊อฟลูกรัก <laughs> นี่แม่กินน้ำมะม่วงน้ำมะม่วงปั่น ร้านแคนนาบิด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 อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดจ้า น้ำมะม่วงปั่นมะม่วงปั่นมะม่วงปั่นทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่ 120/112 นะจ๊ะเปิดเสาร์อาทิตย์ถึง6 โมงเย็นเที่ยงถึง6 โมงเย็นเที่ยงถึง6 โมงเย็นจ้าเนี่ย40 บาท40 บาท40 บาท หิวน้ำ <laughs> ทุเรียนหลินลับแลหลินลับแลจากอุตรดิตถ์จ้าหลินลับแลจากอุตรดิตถ์หลินลับแลจากอุตรดิตถ์นะจ๊ะ หลินลับแลจากอุตรดิตถ์จ้า ทายมาเลยจ้าทายมาเลยจ้าในนี้เท่าไหร่ในนี้เท่าไหร่ทายมาเลยจ้า ทายมาเลยจ้า ทายมาเลยทายมาเลยใครทายถูกให้มากินน้ำมะม่วงปั่นที่ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดคนละแก้ว ทายถูกมากินน้ำมะม่วงปั่นที่ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดคนละแก้วจ้า ร้านเปิดจ้าเปิดจ้าเปิดเสาร์อาทิตย์เปิดเสาร์อาทิตย์จ้า ใครทายถูกนะจ๊ะให้กินน้ำมะม่วงปั่นคนละแก้วคนละแก้ว <laughs> นี่ดูแม่กินน้ำมะม่วงปั่นเนี่ยดูเด็ดูเหยือกเนี่ย อันนี้ FC ซื้อมาให้นะ FC ซื้อมาให้มีแก้ว4ใบเนี่ย FC น่ารักมาก น้ำมะม่วงปั่น มีใครทายถูกไหม ทายถูกให้มากินน้ำมะม่วงปั่น ที่ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดฟรีคนละแก้วคนละแก้ว ทายมาเลยจ้า ทายถูกให้กินน้ำมะม่วงปั่นที่ร้านแคนนาบิดฟรีคนละแก้วคนละแก้วคนละแก้ว ทายมาว่านี่เท่าไหร่อ่ะให้ดูเยอะอยู่นะ อ่ะให้ดูรอบๆเลย ให้ดูรอบๆหลินลับแลหลินลับแลไม่ใช่หมอนทองนะนี่พันหลินลับแลพันหลินลับแลหลินลับแลหลินลับแล พันหลินลับแลจ้ะหลินลับแลจ้ะ ให้ดูรอบๆจ้ะ ให้ดูรอบๆนะจ๊ะ ใครทายถูกให้กินน้ำมะม่วงปั่นแก้วหนึ่งให้กินน้ำมะม่วงปั่นแก้วหนึ่งร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2จ้า เปิดทุกวันนะจ๊ะโทรมาก็ได้ 0816304622 บ้านเลขที่ 120/112 จ้า ร้านแคนนาบิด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  เปิดเสาร์อาทิตย์ เที่ยงถึง6 โมงเย็นเที่ยงถึง6 โมงเย็นมากินได้เลยจ้า <laughs> หลินลับแลหลินลับแลจากอุตรดิตถ์ <laughs> ยังไม่มีใครทายถูกเลย อ่ะกินน้ำมะม่วงปั่นกันจ้ะ แคนวัฒนาบัตรตะกล้องมาอารมณ์ดีจังอะว่ามันก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะไม่ต้องกินของค้างคืนไง เขาทำสดๆใหม่ๆมาให้เรากิน ทุเรียนเนี่ยแกะให้เรากินเพราะแม่แกะทุเรียนไม่เป็น เดี๋ยวกินให้ดูก็ได้ เอาเมื่อกี้รัชนีรัชชาบอกว่าแม่ มันสุกไปไหมเดี๋ยวเราจะเอาที่ลูกมันเล็กๆอ่ะ นี่เอาเล็กๆนี่แหละเพราะว่าแม่อิ่มมากค่ะเนี่ยเอาเล็กๆเนี่ย คือมันละมุนอ่ะ ดูเม็ดมันเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูเม็ดเนี่ย เม็ดมันกันเองอ่ะ มันละมุน เนี่ยดูเม็ดแต่เล็กนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม มันละมุนมาก หลินลับแลเนี่ยมันจะเม็ดมันจะลีบเนี่ยมีแต่เนื้อทั้งนั้น เนื้อทั้งนั้นเลย ดูเม็ดเนี่ย ดูเม็ดเนี่ย หลินลับแล เพจอีจัน แม่ซื้อจากเพจอีจันไง ตอนเช้า4 ลูกอ่ะแต่ก้องเพิ่งแกะขึ้นมาให้แม่ แล้วในนี้มีปนที่ป๊อกแป๊กที่เขาให้มา เพราะว่าแม่กินไปหน่อยนึงเพราะว่าไม่ได้กินหมดเพราะว่าเราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวหลอดจานเบิ่มแล้วกินข้าวเหนียวมะม่วง ยังอิ่มอยู่ไง แล้วกินน้ำมะม่วงปั่นอีก ก็เลยแบบกินนิดหน่อยไงชิมดูว่าเป็นยังไงโอ้โห อันนี้ work นะเพราะเม็ดมันนิดเดียวเม็ดแบบไม่มีแต่เนื้อ จริงๆอ่ะเขาขายโลหนึ่ง650 3 ลูกอ่ะ อันนี้เฉลยแล้วไม่ต้องทายมาแล้วนะเพราะเมื่อกี้ไม่มีใครทายถูก3 ลูกอ่ะมัน2,925แล้วก็แถมให้แม่ลูกหนึ่ง เข้าใจป่ะ ลูกหนึ่งมันโลกว่า ลูกหนึ่งประมาณเกือบ700 กว่าบาท730ไอ้930เพราะมัน 2,925 3 ลูกไง ลูกหนึ่งอะตก930 9 3 27 3 3 9 9 5 5 35 970 9 3 27 5 35 2,800 7 3 21ลูกหนึ่งอ่ะ975 บาท3 ลูกอ่ะ ก็ 2,925 แล้วก็แถมให้แม่ลูกหนึ่ง อีจันแถมให้แม่เพราะแม่รีวิวให้ ก็เท่ากับว่าอันเนี้ย รวมทั้งไอ้ป๊อกแป๊กอ่ะตีประมาณ 4,000 บาทอ่ะ เดี๋ยวให้ดูไม่ได้โกหกคือซื้อ3แล้วก็แถม1ไง แล้วก็ยังเขาก็ยังให้ลูกน้องให้ป๊อกแป๊กใหม่2 ลูกไงแต่มันหลินลับแลมันอร่อยเม็ดมันนิดเดียวเลยไม่มีเม็ดเลย ที่แม่กินให้ดูเห็นหรือเปล่ามีแต่เนื้อ เดี๋ยวให้ดูไม่โกหกไม่โกหก ให้ดูจ้ะให้ดูแม่ไม่โกหก นี่ หลินลับแล3 ลูกราคา 2,925 บาทแถมให้1 ลูกนะคะไม่คิดค่าส่งนะคะ นี่ มึงก็หารเอา 2,925 หาร 3เด้ เดี๋ยวคิดให้ คือแจกแน่แต่ว่ามันยังไม่มีใครทายถูกไงเดี๋ยว 2,925 2,925 หาร 3เท่ากับลูกเท่าไหร่ลูกละ975 บาท นี่คุณผู้ชม975 บาทแล้วก็บวกด้วย 2,925 2,925 นะเท่ากับ 3,900 3,900 แล้วเมื่อกี้เขาเอาป๊อกแป๊กมาให้อ่ะ2 ลูกนั่นก็โลนึงแล้วนะ โลนึงก็ขาย650อ่ะ650อ่ะแม่ตีไปซะว่าแม่กินไปสัก300บวกไป ที่เหลือเมื่อกี้รวมอยู่ในนี้ด้วย350 เมื่อกี้รวมแล้ว 3,900 ใช่ไหม 3,800 หรือ 3,900 ว่าความจำกูเสื่อม รวมอีก350เป็นเท่าไหร่ 4,250 ไม่ต้องทายมาแล้วนะเพราะเฉลยแล้ว ในเนี้ย 4,250 นี่เขาไม่ได้คิดค่าส่งนะ เขาอยู่ถึงรามอินทรานะ เขาส่งมาให้เนี่ยเขาให้ลูกน้องเขาขับรถยนต์มาส่งเลยนะลูกน้องของอีจันเพจอีจันน่ะ ถ้าคิดค่ารถมาส่งอ่ะก็ต้องมีละ400กว่าบาทเพราะกูสั่งของจากรามอินทรามากูรู้เช้ากูสั่งบัวลอยมาน่ะ จากพุทธมณฑลสาย2แม่งคิดค่ารถ220ซื้อบัวลอย280กูเจอค่ารถ220ส่งไลน์แมนอ่ะ มึงคิดดูเด็ เท่ากับกล่องนี้ประมาณ 4,250 ปัชนนท์มึงทายตอนที่กูเฉลยแล้วเหรอ เอาตอนที่กูยังไม่ได้เฉลยซิ เดี๋ยวกูดูย้อนหลังก็รู้แล้วถ้าฉันเฉลยแล้วมาทายไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่จะกลับไปดูย้อนหลังนะว่าใครทายถูกนะแต่ถ้าแม่เฉลยนี่มาทายไม่ได้นะ ถ้าฉันเฉลยแล้วเธอมาทายมันไม่ถูกต้องนะมันขี้โกง แต่มันอร่อยนะเม็ดมันนิดเดียวอ่ะ นี่ไงปัชนนท์บอกคิดให้แม่ไม่ได้ทาย อีตุ๊กติ๊กกูบล็อกมันไปละเพราะมันมากวนตีนหาเรื่องกูบล็อกมันไปละ มันมากวนตีนหาเรื่องไงกูเลยบล็อกมันเลยมันไส้เหี้ยเนี่ยดอกทอง